สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาพูดมาคุยกันถึงตารางเลขกำลังวันนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าคือตารางเลขกำลังวันวันพฤหัสบดีนะครับผม ก็ จริงๆแล้ว หวยนะครับ วันที่ 16เนี่ยมันตรงกับวันพุธนะครับ แต่ว่าทางกองสลากเลื่อนนะครับ การออกรางวัลมาเป็นวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีเนาะ ผมได้ทำคลิปกับจุดสังเกตหวยวันพฤหัสบดีหวยวันพุธไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับนะ ก็ทำเสร็จไปแล้วก็เลยอัปโหลดขึ้นไปบน YouTube แล้วก็เพจFacebook นะครับเนาะก็เพื่อจะเป็นข้อมูลเพื่อจะมีอิทธิพลนะครับเพื่อจะมีอิทธิพลของวันพุธหลงเหลืออยู่นะครับ ก็นำเสนอ จุดสังเกตหวยวันพุธไปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวส่วนจุดสังเกตหวยวันพฤหัสบดีนะครับ ก็ว่ากันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ ก็จะมาพูดถึงตารางเลขกำลังวันนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 นะครับ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะ ตรงกับ แรม1ค่ำนะครับ แรม1ค่ำเดือน 3 ปีฉลูเนาะยังเป็นปีฉลูอยู่นะครับ ตามปฏิทินไทยเนาะ จันทรคติไทยเนาะ ก็โน่นแหละ ปีขานก็จะเป็นเดือนเมษาถึงจะเป็นปีขานนะครับ ก็ตรงหน้านี่คือ หวยวันพฤหัสบดีเนาะ ปีที่แล้วมี หวยที่ออกในวันพฤหัสบดีทั้งหมด5งวดนะครับ เป็นเดือน ธันวาคม2งวดเลยนะเนี่ยนะครับ16แล้ว30นะครับ1เมษา1มิถุนา1กรกฎาคมแล้วก็1กันยา16กันยานะครับ ดูเปรียบเทียบตรงนี้ดีกว่า อันนี้ข้างแรม นะครับผมเอา ปี64 5งวดเป็นหลักแล้วกัน1 2 3 4 5เนาะมาวิเคราะห์ดูนะครับปี64เนาะ270อันนี้ข้างแรมเนาะ270นะครับ270ตรงเลยนะ ข้างล่างก็05นะ งวดถัดมานะครับข้างแรมอีกแล้ววันที่1กรกฎาคมเนาะ517นะครับ517แล้วก็29ล่างนะครับ มีแต่2ไม่มี9แต่ ตารางรวมวันพฤหัสบดีมีนะครับมีเลข9นะ29จริงๆแล้วตารางรวมก็เข้านะครับ ตั้งแต่งวดนี้แล้ว270อันนี้517แล้วก็29เนาะ ตารางข้างแรมนี่มันมีแค่5ตัวเองนะครับนะ มีเลขแค่5ตัวเองแต่5มันมีอยู่2จุดนะครับ แต่ตรงนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7มี7ตัวเลยนะเลขนะครับไม่มีซ้ำกันเลย เพราะฉะนั้น2งวดแรกของปี64นี่เข้าเลยนะ มาดูงวดที่3ของปี64นะครับที่ออกวันพฤหัสบดีนะ16กันยาครับ935อันนี้ข้างขึ้นนะแล้วก็90ล่าง9โอ้ไม่มี3 935มี9กับ5อยู่นะ935นี่ตารางรวมเข้านะตารางรวมเข้า935แล้ว90อันนี้90ก็เข้าอยู่นะ ปีที่แล้วตารางรวมเข้า ทุกงวดเลย3งวดแรกถัดมาครับวันที่16ธันวาคม235นะครับข้างขึ้นนะ2นี่ตารางรวมมาหมดเลย235นะครับ87 87มาออกตรงนี้นะครับออกตารางข้างขึ้นนะ อยู่ไกลจริงๆ235นะครับ เข้า3ตัวบนเลยนะ ทุกงวดเลย แล้วก็งวดสุดท้ายของปีที่แล้วเนาะ068ไม่มี6นะตาราง แล้วก็36ล่างเนาะ06ไม่มีนะครับแล้วก็36จริงๆแล้ววันที่30ธันวาคมเนาะมันตรงกับวัน จริงๆแล้วมันต้องออกวันที่1มกราคมนะครับ1มกราคม ซึ่งมันตรงกับวันหยุดพอดีเขาเลยเลื่อนเข้ามาเป็นวันที่30ธันวาคมนะครับ จริงๆมันต้องเป็นงวดวันที่1ซึ่งวันที่1เนี่ยมันตรงกับวันอะไรผมไม่ได้มีปฏิทินในมือเดี๋ยวค่อยมาคุยกันในคลิปถัดไปโอเค จริงๆผมก็ <laughs> เดี๋ยวมาคุยกันถึงตารางเลขกำลังวันวันพุธด้วยเนาะผมกลัว มันจะเหลืออิทธิพลของวันพุธอยู่ด้วยไงนะครับนะ ก็เลย ถ้าจะเป็นวันพฤหัสบดี ผมฟันที่ ตารางรวมเลยแล้วกันนะครับ ผมต้องการแค่เลข6ตัวนะครับ นะนี่มันมี7ตัวผมจะยืนด้วยตารางข้างแรมเนาะ ยืนด้วยตารางข้างแรมเลย มันก็จะมีเลข5เลข7เลข2นะครับ เลข0แล้วก็เลข1นะ ผมจะดึงเลข3จากตารางรวมมานะครับเพื่อให้ได้เลข6ตัว ถามว่าเลข6ตัวมันจะเด่นทุกตัวไหมไม่เด่นทุกตัวครับ ถ้าฟุกสุดๆเข้า3ตัวบน นะไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามก็3ตัวนะครับแล้วก็ฟุกอีกสุดๆนะครับ2ตัวล่างมี2หลักก็2ตัวก็เป็น5ตัวเด่นสูงสุดได้แค่5ตัวเนาะ ในกรณีที่ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น6ตัวไม่เด่น ทั้ง6ตัวแน่นอนนะครับ ผมทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ใช้เวลาในการวิเคราะห์ผลหวยย้อนหลังนานเกินไปนะ ก็จะมาคุยกัน ในการวินเลข ตารางเลข วันพฤหัสบดีในคลิปถัดไปครับนะ ก็ท่านใดวินเลขเองได้นะครับ ก็6ตัวนี่ก็วินไปเลขชุด2ตัวได้36ชุดนะ36ชุดนี่ยังไม่แยกบนล่างนะครับนะ ส่วน3ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนี่ก็ บินได้20ชุดนะครับโอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อย ผมชอบเลข7นะครับโดยส่วนตัวผมชอบเลข7ตาราง เลขกำลังวันวันพฤหัสบดีเนี่ย7กับ5ในใจมี2ตัวนี่แหละ นะ7กับ5 0ก็น่าจะมีโอกาสนะ0น่าจะเดินดีปีนี้นะครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็แค่การนำเสนอข้อมูลตัวเลขนะครับที่ได้มาจากการวิเคราะห์ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับบวกกับตารางเลขรางวัลที่มีใช้อยู่แล้วนะครับ มาช้านานหลายสิบปีแล้วแหละนะ ก็ เลขในตารางเลขรางวัลนะครับจริงๆแล้ว แม่นนะครับ ตัวเลขมันเยอะก็จริงนะครับแต่ถ้าวินดีๆนะครับ ตรงกับผลหวยเกือบจะทุกงวดนะก็มีแค่บางงวดเท่านั้นแหละที่มันไม่ตรง นะครับส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ ตรงกับผลหวยนะครับ เลข6ตัว7ตัววินเป็นเลขชุด3ตัวเนี่ย จริงๆได้กำไรนะครับลองไปคำนวณดู ยกเว้น เลขอันกับเลขจ่ายไม่เต็มนะครับ <laughs> นะ แตก3ตัวบนบ่อยมากนะครับตารางเลขรางวัลนะทุกวันเลยนะครับตั้งแต่อาทิตย์จนถึงจันทร์นะครับ จนถึงวันเสาร์นะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนาะนะครับ แตก3ตัวบนบ่อยมากนะครับ ก็ลองไปย้อนดูข้อมูลแล้วกัน ถ้าท่านใดไม่มีในมือก็ลองพิมพ์ใน Google ดูนะครับตารางเลขรางวัลแล้วจะขึ้นมาให้เห็นเลย นะครับ โอเคเจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ